อ่ามีเบรก สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้แนะนำโต๊ะเลื่อยสแตนเล่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับในเมืองไทยที่เป็นรุ่นสิบนิ้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นนี้แต่ว่ามีขาสี่ขานะครับแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นแบบขาพับได้แล้วก็มีล้อพาไปแต่รุ่นนี้จริงมีล้อแต่ว่าเขาเป็นขาเลยส่วนรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนย้ายได้แต่ก็มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยดูที่ตัวกล่องก่อนเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยบ้านเราจะเป็น เอส เอส ที หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง แต่ถ้ารุ่นมาใหม่นี่จะเป็นเอ่อหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับ เอส เอส ที หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ก็คือขาขาตัวนี้แหละครับของเราเป็นเฟรมเหล็กแต่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบพับได้ตรงนี้กล่องเนี่ยฮะก็จะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยกล่องแล้วก็เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องให้ดูนะฮะ กล่องก็จะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ครับสำหรับกล่องตัวนี้บอกว่า ยี่สิบแปดจุดแปด กิโลก็น้ำหนักก็พอสมควรอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันผมก็เพิ่งได้รับมาเหมือนกันนะครับตัวนี้ทางสแตนเล่เขาส่งมาให้นี่แหละครับเปิดมาก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะครับก็มีตัวนี้ท่อดูดฝุ่นครับ ครับเปิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าขาของเขาเนี่ยให้มาอยู่แล้วแต่เป็นลักษณะขาที่กางออกได้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์เหมือนรุ่นเดิมเลยครับก็เป็นพวกฉากพวกอะไรเดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์แต่ว่าที่ท่านเห็นก็คือขาของเขาจะประกอบมาเลยแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นกล่องแล้วก็มีขาสี่อันแล้วต้องมานั่งประกอบเฟรมขาดำๆแล้วก็ตั้งนะครับตามรูปก่อนนะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้เราแค่หมุนนะครับเขาจะมีหมุนเป็น step หมุนไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะนั่งอยู่นะครับอันนี้คือการดึงดึงสลักออกหมุนตั้งอยู่ในคลิปทั้งฝั่งเลยฝั่งนี้เราก็หมุนออกปุ๊บ พอหมุนออกเสร็จสลักก็จะออกอ่าอันนี้คือแนวตั้งเราก็หมุนกลับมา มันก็จะแป๊กลงมานะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็กางออกเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็ปลดออกมาเนี่ยฮะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ตรงนี้เป็น เหล็กนะครับ เหล็กเอ่อเหมือนเหล็กทรงกลมทรงกระบอกเราเนี่ยเหล็กแป๊บธรรมดานะครับแล้วก็ทำสีตรงนี้มียาง ยางตรงปลายก็รู้สึกสามด้านเนี่ยจะเป็นยางปกติแต่อันนี้รู้สึกจะปรับความสูงได้เพราะบางทีมันสูงต่ำไงฮะมันกระดกถ้าสามสามขานี่ไม่กระดกอยู่แล้วแต่ขาที่สี่เนี่ยเขาไว้ปรับได้ก็มีอยู่ขาหนึ่งตรงนี้ไว้ปรับได้นะครับทีนี้เรามาดูกล่องที่เขาให้มาให้อะไรมาบ้างนะครับ ผมคาดเดาว่ามันคงจะเหมือนรุ่นเก่าแล้วครับหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ก็เหมือนกันครับมีให้ประแจมาให้กาดมาหัวดูดฝุ่นแล้วก็อันนี้เป็นรั้ว French crosscut แล้วก็ตัว push stick ดันไม้อ่ะเหมือนกันครับเหมือนกัน ทีนี้มาดูด้านล่างกันด้านล่างตรงนี้ฝั่งครอบตรงนี้เป็นพลาสติกครอบนะครับถอดได้ตรงนี้ใบเลื่อยก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นกันฝุ่นออกจากด้านข้างอันนี้พลาสติกส่วนมาอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ตัวขับตัวนี้ตัวหมุนนะฮะหมุนขึ้นหมุนลงตรงนี้ก็มีเฟืองแล้วก็มีเกลียวไปแต่ว่าไม่มีเสานะครับตัวนี้ไม่มีเสาประคองแต่เพียงแต่ว่าเขาจะวิ่งไปกับปีกของเจ้าเจ้าเลื่อยตรงนี้นะครับปีก ก็ยังไม่ได้ถึงกับว่ามีเสาประคองเป็นเสาคู่แบบนี้นะครับ ครับทีนี้ถ้าเราจะลากไปทำงาน job site หรือว่าลงจอดรถหรือว่าจะเคลื่อนย้าย เราก็พับตัวนี้เก็บนะครับตรงนี้นี่ไปต่อไม่ได้นะครับไปตรงนี้ไม่ได้แต่ลงนี้ได้พับเก็บบิดล็อกกลับมานะครับให้สลักเขาเข้ามาที่เดิมนะครับอ่า แต่เราใช้ตัวนี้เป็นแขนนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเราบิดมาครึ่งหนึ่งบิดมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเขาสามารถไปต่อได้นะครับ ไปต่อได้แล้วเราก็บิดให้ล็อกลงล็อกนะครับ ครับเราตั้งขึ้นมานะครับ นี่จะกลายเป็นการเคลื่อนย้ายแล้วนะครับเนี่ยฮะ ก็เรียกว่า อ่า สะดวกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอย่างเงี้ย ก็เป็นก้านนะครับทีนี้ ท่านจะลากไปไหนก็ว่ากันไปนะครับสมมุติว่ามาถึงที่แล้วปึ๊บ อยากจะตั้งก็อ่าตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับทีนี้เวลาเราจะยกตั้งขึ้นเราก็กางขาออกนะครับ กางขาออกบิดล็อกตรงนี้เราก็ บิดตั้งตรงเลยก็ได้นะครับเขาก็จะมีล็อกของเขาเช่นกันนะครับอันนี้แต่เป็นล็อกตั้งตรงอ่า อ่า ครับทีนี้ความสูงโต๊ะตัวนี้ก็จะเป็นแปดสิบแปด แปดสิบแปดเซนติเมตรแปดสิบเก้าเซนติเมตรอยู่ราวๆนี้นะครับ ครับสำหรับรั้วก็ให้รั้วซอยมาอย่างนี้เลยครับก็เหมือนตัวเดิมเนี่ยแหละครับรั้วซอยและอันนี้ก็เป็นเสริมข้างรั้วซอยนะครับ
เข้าใจค่ะว่าตรง
แล้วตรงนี้เป็นรั้วตัดนะครับรั้วตัดก็ยังเป็นรั้วเดิมเหมือนกันนะครับใส่ร่องเดียวอันนี้ให้พุสติ๊กมาหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาครอบ แล้วตรงนี้ก็เป็นหัวดูดฝุ่นซึ่งใช้ตอนที่ร่วมกันนะครับกับตัวนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นแมนนวลหนึ่ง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 ชุดนะให้มาส่วนตัวนี้ก็เป็นปีกฝาครอบเนี่ยเป็นอิสระนะครับดึงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือจะลงพร้อมกันก็ได้ส่วนใบนะครับใบเขาให้หกสิบฟันมานะครับสิบนิ้วหกสิบฟันรูเพลาก็หนึ่งนิ้วหรือว่า ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับ ครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ชื่อรุ่น เอส เอส ที หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ รุ่นเก่าจะเป็น หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งมันอาจจะอยู่ใกล้เคียงหรือว่าคล้ายกันมากนะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับใบเลื่อยก็สิบนิ้วให้มาอย่างที่ผมบอกหกสิบฟันรูเพลา ยี่สิบห้าจุดสี่ หรือว่าหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้ก็ จะเป็นพลาสติกรอบนอกแล้วข้างบนก็เป็นอลูมิเนียมนะครับก็ เรียบร้อยอยู่นะครับครับสำหรับการตั้งใบเนี่ยมีถามมาหลายคนเลยนะครับว่าตั้งใบให้ตั้งฉากเนี่ยตั้งยังไงคุณนุชิตนะครับตั้งฉากตัวนี้มี stopper ตรงนี้นะฮะคลายน็อตได้จะมี stopper ตัวนี้ชนก็คือตัวนี้เก้าสิบตัวนี้ชนเก้าสิบแต่ถ้าจะชนสี่สิบห้าคลายน็อตตรงนี้ครับคลายน็อตแล้วตรงนี้ขยับได้มันจะเป็นลูกเบี้ยวนะครับมันก็จะหมุนให้ท่านนะครับแล้วก็มันก็จะ เอียงให้เล็กน้อยปรับได้เล็กน้อยก็คือนี้เก้าสิบนี้สี่สิบห้านะครับสำหรับการตั้งใบ เอาครับเดี๋ยวผมใส่เต็มสูตรของเขาเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ได้เลื่อยซอยรั้วซอยมานะครับชุดเสริมนะครับใส่กาดนะครับและอันนี้จะเป็นชุดหัวดูดฝุ่นกรณีที่เผื่อท่านตัดแล้วฝุ่นส่วนหนึ่งเล็ดลอดขึ้นมาข้างบนก็ดูดแล้วตรงนี้ด้านล่างก็ฝุ่นจ่อทางนี้ท่านก็เสียบ หัวดูดฝุ่นเข้าไปทางนี้นะครับครับสำหรับการเอียงใบหรือว่าใบขึ้นลงก็ปกตินะครับเนี่ยขึ้นลงเอียงใบก็คลายล็อกนะครับหมุนนะครับหมุน หรือว่าถ้าจะใช้เฟืองก็กดลงไปนะครับนี่ ถ้าปล่อยก็เอียงเร็วนะครับเหมือนกันครับหลักการเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อ่าแต่ตัวนี้ไม่เหมือนตัวเก่าตรงที่เขามีเบรกนะครับมีเบรกปิ้วนะครับเปิดก็แต่เปิดไม่มีซับตานะขึ้นแล้วก็แต่ปิดปิ้วนะครับอ่าลองดู อ่ามีเบรกเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยฮะอันนี้ตัวเก่า เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็สวิตช์จะเป็นแบบเหมือนแมนนวลธรรมดา นะปิดแล้วมันจะวิ่งอ่าแต่รุ่นนี้ ก็ถูกพัฒนามาเพราะว่ารุ่นนี้รู้สึกจะตัวนี้มัน เจ็ดพัน กว่าแต่รุ่นนี้รู้สึกจะเปิดกันที่ แปดพัน กว่าๆนะครับแต่แล้วแต่นะครับว่าที่ไหนขายยังไงแต่รุ่นนี้กำลังเข้ามานะครับกำลังเข้ามาเท่าที่ผมดูภาพรวมๆนะครับมันก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้นะครับสำหรับกลุ่มที่ ยังยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ถึงกับแพงมากก็ราคาจับต้องได้นะครับ ครับรั้วของเขาก็ดึงออกได้เช่นเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับดึงออกได้ตรงนี้ดึงออกได้ถึงตรงนี้สเกลเขาคือหกสิบห้าเซนนะครับดึงออกมาได้นะครับ เอาละครับถ้าท่านชื่นชอบแบบนี้ก็ ก็คงจะตามนี้เลยแต่ถ้าท่านบอกว่าแหมอยากจะได้ router trimmer ใส่ในตัวนี้เดี๋ยวเรา thaicarpenter ก็เราจะทำเนี่ยฮะ ช่องพอดึงออกมาแล้วมันจะเกิดช่องหรือถ้าจะใส่ให้ช่องเต็มก็ได้นะครับแล้วไปต่อข้างหน้าผมกำลังจะทำให้นะครับตรงเนี้ย ต่อเกาะข้างหน้าแต่ตอนนี้เกาะข้างหน้าอาจจะต้องมีโม modify ขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับเกาะหน้าอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็มี router trimmer อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับแต่ตอนนี้เลยก็คือใส่ตัว router trimmer ตรงนี้ได้เลยนะครับเพจอ่ะ ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันถูกออกแบบมาพอดีกันเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นรุ่นเก่านะครับตรงนี้อ่าเนี้ยใส่ได้เลยนะครับใส่เข้าไปแล้วตรงนี้ก็ใส่รั้วเข้าไปตรงนี้ก็จะใส่ trimmer หรือเราเตอร์ก็ได้ตีไปนะครับหรือจะใส่ฝั่งนี้นะครับท่านก็ใช้ใช้งานอย่างเนี้ย ตี router trimmer หรือว่าถ้างานเล็กๆท่านก็จะใช้เลื่อยด้วยก็ได้ครับเลื่อยก็เลื่อยใช้ฝั่งนี้นะฮะนี่ก็เลื่อยวงเดือนไปนี่ก็ตีเราเตอร์ไปนะครับ ครับเดี๋ยวทดลองตัดไม้ด้วยรั้วตัดของเขานะครับมันจะดูเล็กจริงๆเรามี crosscut เป็นถาดตัดให้เลยถ้าอยากได้นะครับแล้วก็ร่วมกับรั้วซอยชนแล้วมี stopper ด้านนี้นะครับตัวนี้ก็พอไม้ออกจะได้ไม่มีจุดอับเสร็จแล้วผมจะใส่พ่วงกับตัวเครื่องดูดฝุ่นเจม่านะครับตัวนี้ก็เป็น auto ไปเลยใช้ด้วยกันได้เลยนะครับอ่ะไป เนี่ยปีก็จะเบรกฮะผมก็จะตัดเป็นชิ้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 นเล็กๆอย่างเงี้ยครับหลายๆชิ้นอันนี้ตัดเอาไม้มาตัดโชว์กันเลยนะครับลงทุนนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ เผื่อท่านอยากจะตัดไม้ตัดอะไรอันนี้ก็คือฝั่งของเขาแต่ถ้าท่านอยากจะตี เราเตอร์หรือว่า trimmer นะผมก็ใส่ให้ฝั่งนี้เดี๋ยวเรามาใช้ด้วยกันได้เลย two in one ไปเลยนะครับ ครับสมมุติว่าเราจะทำหางเหยี่ยวตัวผู้กันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้รั้วตีอันนี้ติดได้ทั้ง trimmer และเราเตอร์นะครับไป ครับเราเตอร์เนี่ยก็จะลบมุมลบโค้งซ้อร่องอะไรก็ว่าไปอันนี้ผมทำเป็นปีกให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ร่วมกันกับเจ้าโต๊ะของสแตนเล่นี้ได้เช่นกันครับและลงทุนประหยัดราคาประหยัดด้วยนะครับถ้าไม่รวม trimmer เนี่ยเพิ่มเงินมาอีกพันกว่าบาทเองนะครับตัวนี้หมดชุดเนี้ยนะครับ ครับถ้าชื่นชอบเจ้าโต๊ะสแตนเล่เดี๋ยวก็คงเข้ามาในเมืองไทยไม่ช้านี้นะครับ Thai Carpenter ก็คงจะเอามาจำหน่ายด้วยก็ลองดูครับดูซื้อที่ไหนก็ไม่ว่ากันก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม